เอาละครับทุกคน คลิปนี้นะครับก็จะมาประกาศรายชื่อสมาชิก YouTube Punica ของเดือนมิถุนายนนะครับเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ารายชื่อผู้สนับสนุนของเดือนที่แล้ว จะมีใครบ้างนะครับ ไปดูกันนะฮะ ก็เริ่มจากคนแรกนะครับ คุณวันทูโซน รุ่งริน ชาติไดอารี่ซันเน่พูนิแกน ไลคาวาอี้ AXQ Dark Moon ETMS พานุวัฒน์ NMM Dark C7 เชียร์สตาร์ไลท์ เฟิร์นไงจะเรียกยังไงก็เรียกไปเถอะ อินาซึมะฟรีอินาซึเมฟนะ ลืม <laughs> ไมเมโลคอสใช่ไหมครับ คอฟไกเวอร์ 1985 นากาโตะอุซึมากิ นี่เมสบุนนี่ มิโนริโมจิ เชฟกอร์ดอนแรมซีด ซันซูมิ หรือซุนซูมินะ ขออภัยนะครับ พรประพันธ์ อ่านนามสกุลไม่ออกอีกแล้ว <laughs> คุณกานิน จีบีบุ๊ก พิชชี่ชี้5ตัว กนกวันเค สุพรรณิกาศรีชาติ Snow FF ภาคิน สมสุภผล สุพรรณ สาใช่ไหมครับ ขอโทษนะครับ SS ด้วยอ่ะ กมลศรีลาลาย IT City ชื่อคนนี้เหมือนแบบ เหมือนเราได้รับการสนับสนุนจาก IT City ฟลุกฟลุกเย่ฟลุกเคครับ นิสึพี ลุก โจไหน ใช่ไหมครับ จาโอไหน หรือโจไหน <laughs> โอ้ my god ขออภัยเรื่องภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่บรรทัดล่างคือ no name นะฮะ จอมทัพสตูดิโอโอ้อย่างเท่อะ e-flex เหรอครับ หรือ f-flex Channel อิโนอุอี <laughs> นึกว่าอิโนอุเอะนะครับ แล้วก็สุนีลิมบุตรนะครับ ปกป้องชัยยะ แบบนี้สิอ่านง่าย พิมพ์ชนแมลงผู้ Nice 3012 กัตกร กัตถกร ใช่ไหมครับ ขออภัย อันนี้คือน้องเลขที่ 19 นะครับภูริทัศน์พนมเรืองศักดิ์นะครับ โวก22จักรินหรือจาคินนะ คนเด๋อ2021 พี่ด้วยล่ะ โฟกัสงับ สามเนนบาทใช่ไหมครับสามเนนบาทเจ้าเอ้ยสามเนนบาทเจ้าปัญหา ขอโทษ จิระชยารุ้งใช่ไหมครับขออภัยนะฮะ ตังทอนเด็กดีโอ้แล้วรูปการินทำมือแบบแบมือขอตังทอน พอดีเป๊ะ หยาดพิรุณเขียนบัณฑิต เท่มากไตรโหด 999 FF ไอเต้าเหมียวโดมะ เรดคุงคูณ2นะหรือ X 2 X2 กันนะ Star of Hope นะครับ แคนศิวกร เจสเหรอครับ The Annoying Dogs White Head อ๋อก็เลยได้รูปวสันต์ ที่เป็นหัวขาวพอดี หน้าที่นะครับ วงกตนะครับวงกต TH นะครับ PCR ป๊อปชานตะบุรีนะครับน่าจะใช่ แม็กดีดี ติดอนิเมะนะครับ ชัดเจนในวงการจริงๆชินนารากูสนะครับ น่าจะนนนะครับนนโอลาส เท่มากครับ ออมตี้อินอินนิเวอร์สนะครับ ภูริวัฒน์โสดารัตน์นะครับ เอเลนไอส์ จิราธิวัฒน์อภิกันศักดิ์ คุณชัยขออภัยนะ โฟกัส โหอัมอับ อันโดมาลิอุส คณะเอโลกิคุงนะครับ แล้วก็ปุ่นแล้วก็ทำหน้าแบบ นะ กลมๆนิเนกาวอซาซ่า9 NGZZ9 นะครับ ปัญยิสาเลยฮะหรือปุญยิสานะครับ โหนามสกุลพี่ไม่สามารถนะน่าจะลงท้ายด้วยคำว่าแรง นี่คือรายชื่อของ Punica ระดับสาวกนะครับเลเวล2ก็เยอะมากเลยนะครับเดือนที่แล้วนี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจจะมีหลายคนที่อ่านชื่อผิดไปนี่ขออภัยจริงๆไม่สามารถนะครับ เดี๋ยวมาดูรายชื่อของน้องๆนะครับที่สมัครเข้ามาเป็น Punica ระดับสาวกเลเวล1กันบ้างนะครับก็นี่เลยมีตามชื่อนี้นะครับ อ่ะมีอีกแผ่นหนึ่งนะก็คือนี่ปุ่ม มีชื่อใครบ้างนะครับก็พิมพ์บอกใต้ล่างได้เลยนะครับมาอวดกันหน่อยนะครับมาอวดกันหน่อย ก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Channel Punica นะครับเดือนที่แล้วอาจจะน้อยไปหน่อยนะของที่ ลงนะครับส่วนใครที่สมัครไว้แล้วเนี่ยแล้วแบบยังหาไม่เจอขอแนะนำว่าให้ไปที่หน้าแรกของ YouTube Punica มันจะมีแท็บหนึ่งอ่ะที่เขียนว่าสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับสำหรับเลเวล2นะ สำหรับเลเวล2นะครับเข้าจ่ายตังค์แล้วเข้าไปดูให้คุ้มด้วย <laughs> นะครับหวังว่าเดือนหน้าจะได้อ่านชื่อกันใหม่ อย่างที่บอกนะครับใครที่พี่อ่านชื่อผิดไปนะครับช่วยพิมพ์คำอ่านที่ถูกต้องเอาไว้ใต้ล่างให้ด้วยสิ หรือว่าพิมพ์แล้วพี่ไม่เห็น เดือนหน้าจะได้ถูกต้องยิ่งกว่านี้นะครับขอบคุณทุกคนเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ